ว่าไปแล้วเราผิดไหม
ที่เราแอบขี้ในห้องเรียน ตอนนั้นเราอยู่ที่บ้านแล้วก็กำลังเตรียมของไปโรงเรียน แล้วตอนนั้นเราก็รู้สึกอาการปวดขี้ เราก็เลยไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปขี้ในอ่างแช่ตัว เราขี้เสร็จเราก็เตรียมกระเป๋าแล้วก็ขึ้นรถทันที แล้วเมื่อเราขึ้นรถเสร็จแล้วเราก็เกิดอาการปวดขี้ เราไม่รู้จะทำยังไงดีก็เลยคิดว่าจะไปขี้ที่โรงเรียน ตอนนั้นเป็นเวลาสองทุ่ม ปกติคลาสเรียนจะเริ่มตอนสามทุ่ม เราก็เลยคิดว่ามันสายมากๆแล้ว เราก็เลยบอกพ่อให้รีบขับรถ เพราะเราปวดขี้ไม่ไหวแล้ว พ่อเราก็เลยเร่ง speed ให้ แล้วเมื่อถึงโรงเรียนก็เป็นเวลาเที่ยงคืนพอดี เราไม่รอช้ารีบวิ่งขึ้นห้องเรียน แล้วเราก็โดนครูว่าจริงๆด้วย ครูบอกว่าเด็กหญิงไอริน เธอมาช้าอีกแล้วนะ ครูหักเธอสิบคะแนน ไปยืนหน้าห้อง ตอนนั้นฉันกลัวมาก ฉันไม่รู้ต้องทำยังไงดี ฉันก็เลยทำตามที่ครูบอก ฉันได้แต่ก้มหน้าแล้วก็วิ่งออกไปหน้าห้อง ยืนหน้าห้องเป็นเวลาหนึ่งวินาที แล้วฉันก็เริ่มปวดขี้มากๆไม่ไหวแล้ว แล้วฉันก็เลยรีบเดินเข้าห้องน้ำ เมื่อเข้าห้องน้ำเสร็จฉันก็แวะไปเกาหลีไปกินกิมจิ หลังจากนั้นฉันก็บินไปอินเดียไปกินข้าวผัดเครื่องเทศ เมื่อฉันกินเสร็จแล้ว ฉันก็ต้องรีบวิ่งกลับห้องเรียนพอดี เมื่อฉันวิ่งกลับห้องเรียนเสร็จ ฉันก็ยืนหน้าห้องเหมือนเดิม แล้วครูก็บอกว่าเด็กหญิงไอรินเข้ามาได้ แล้วฉันก็เดินเข้าห้องด้วยความสบายใจ แล้วฉันเพิ่งนึกออกว่าฉันกินกิมจิเข้าไปเยอะมาก ฉันก็เริ่มรู้สึกปวดขี้แล้วก็ปวดท้องมากๆ หลังจากนั้นฉันก็ได้ตดในห้องเรียนดัง ปูด เมื่อฉันตดในห้องเรียน แน่นอนกลิ่นตดของฉันเป็นกลิ่นกิมจิที่รุนแรงมาก คุณครูก็เลยไล่ฉันออกจากห้องทันที หลังจากนั้นฉันก็ได้แต่ยืนสำนึกผิดอยู่หน้าห้อง คุณครูรู้สึกสงสารก็เลยเอาฉันเข้ามาในห้อง แล้วฉันก็ขี้ในห้องทันที ขี้คาเก้าอี้ คุณครูก็เลยโมโหมาก รีบเรียกผู้ปกครองมาที่โรงเรียน แล้วพ่อกับแม่ฉันก็ได้ยืนคุยกับฉันบอกว่า หนูจะขี้ในโรงเรียนทำไมห้องน้ำมี ฉันก็บอกว่าพ่อหนูกินกิมจิไปอ่ะ หนูก็เลยขี้แตก แล้วพ่อฉันบอกว่าไม่เป็นไร ทีหลังอ่ะก็ขี้ใส่หน้าครูซะ อย่าไปขี้ที่เก้าอี้ มันไม่ดี ฉันเสียใจมากที่พ่อว่าฉันแบบนั้น แล้วหลังจากนั้นฉันก็ได้บินกลับบ้าน แล้วฉันก็ล็อกประตูห้อง ได้แต่นั่งร้องไห้ ฉันนั่งร้องไห้ประมาณหนึ่งวิ แล้วฉันก็ได้ตาย ฉันผิดเหรอ